นี่น้องนำโชคนะคะมาตีสนิทนอนบนที่นอนกับป้าปายเลยดู ดู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูพัฒนาการของน้องนำโชคนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนที่น้องอยู่บ้านคุณแม่เนี่ยเขาจะเป็น แมวที่แบบเงียบเงียบ เงียบมากแล้วก็ หลังจากนั้นพี่ปายก็พาน้องมา ที่บ้านนะคะก็คือพามานอนที่บ้าน 2-3 คืนแล้วแล้วก็เขาก็มาเล่นของเขาเนี่ยเล่นคนเดียว นี่ จนในเจ้าถุงเงินเนี่ยมานั่งดูน้องนะคะตอนแรกถุงเงินจะไม่ชอบน้องตอนหลังก็ โอเคก็นั่งดูน้องนี่น้องก็เล่นคนเดียวค่ะ เขาก็เป็นแมวเด็กอยู่นะคะเขาก็แบบ เนาะ เขาเล่นคนเดียวนะคะเขาก็ไม่ยุ่งใครนะเหมือน น้องเขาเป็นแมวที่แบบสามารถเข้ากับแมวที่บ้านของพี่ปายได้ แต่ก็ตัวอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรน้องนะคะคือแบบ เมื่อน้องฟูเจอหน้าน้องเขาก็แบบเฉยๆฟูก็จะเห็นน้องแล้วแบบเฉยๆ แล้วก็ไอ้ถุงเงินเนี่ยตอนแรกๆจะไม่ชอบน้องเลย จะเฮงน้องตลอดพอตอนหลังก็แบบเฉยๆก็เริ่มเข้ามาดู น้องนะคะ เขาจะเล่นเดี๋ยวพี่ปายกะว่าจะซื้อของเล่นให้น้องเพราะอยู่ที่บ้านคุณแม่ บ้านคุณแม่ไม่ได้มีของเล่นนะคะน้องก็เลยแบบนอนแล้วก็นอนแล้วก็นอนแต่ที่นี่แบบมีของเล่นเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเมื่อตะกี้ พี่ปายตื่นแล้วก็ให้อาหารทานแล้วค่ะหิวหิวบ่อย จะเป็นอัปเดตของน้องนะเกิดถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนหลังอีกนะคะ